Klappa takten alla var, var. Bullfest, bullfest hela dagen. Vete, mjöl från livets grottekvarn. Bullfest, bullfest.
มาค่ะทุกคนก็คือแบบสว่างมากนะคะ ตอนนี้ก็คือจะมาแกะพัสดุให้ดูกันนะคะ ลงไปเอาพัสดุมาแล้วนะคะ จากข้างล่างตะกี้นะคะ จากแบรนด์พิชชี่นะคะ ทุกคนนี่จะให้ดูว่าแบบ น่ารักมาก เออไง น่ารักมากนะคะ ทุกคนนี่ เดี๋ยวถ่ายจากโทรศัพท์ให้ดูดีกว่าว่าแบบมันน่ารักยังไงนะคะ นี่ทุกคนน่ารักมากนะคะ ก็คือส่งมาครบทุกสีเลย นี่มีสติกเกอร์ให้ด้วยนะคะ แบบปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กนะคะ นี่ มีทั้งหมดหกสีนะคะ ทุกคนเราจะมารีวิวให้ดูกันนะคะ ว่าแต่ละสีเป็นยังไงนะคะ นี่ น่ารักมากเดี๋ยวขอไปแต่งหน้าก่อนค่ะ ไป
Wait until you see her. A B C D me. My hometown girl.
คือแบบ ไม่ได้มาถ่ายให้ดูเลยนะคะ เพราะว่าใช้สมาธิสูงมากลุคนี้นะคะ ดูดิ เออ เป็นไงยั่วก็คือกว่าจะแต่งตาเสร็จข้างหนึ่งอีดอก นั่งเรียงหมู่ดาวเสาร์ที่ตา พอปัดมาสคาร่าแล้วก็ดูเป็นคนนะคะ เออใดๆไงแม่ อ่ะอีกข้างหนึ่ง กลิ่นหอมมากอีกิว
Wanna boast, but I got a girl.
ขาวมากชอบอะสีขาว
You see her. A B C D me.
ถ่ายงานเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็คือแบบวิดีโอก็คือสวยมากเดี๋ยวจะขึ้นให้ดูนะคะ ก็คือถ่ายงานเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็เราจะมากินข้าวนะคะมึงวันนี้กูยังไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลยกูกินแค่ชาเย็นแก้วเดียวแบบอันนี้คือข้าวเช้าของกูเว้ยคือแบบโอ้ my god ผัดพริกไก่นะคะ
กินทั้งข้าวทั้งไก่มะนาวด้วย
อืม อร่อยมาก มาพบกันวันที่สองนะคะ ทุกคนก็คือวันนี้นะคะ เราจะมาแต่งหน้าถ่ายแบบนะคะ เป็นลุคแบบว่าปากแดงหน่อยใดๆนะคะ ก็คือลุคในวันนี้นะคะ จะออกมาเป็นแบบ glam glam หน่อยแบบเออฝอๆเดี๋ยวไปแต่งหน้ากันก่อนนะคะรองพื้นที่ใช้วันนี้เป็นของ Number Seven นะคะ อันนี้เลย แล้วก็ฟองน้ำนะคะใช้ Beauty Blender นะคะ ทุกคนรุ่นนี้แต่ว่า เน่าแล้วอะเออไม่อยากใช้อันใหม่ อันใหม่ก็คือใช้แค่ครั้งเดียวใช้ถ่ายงาน แล้วก็โอเคเนาะอันใหม่ก็คือใช้แค่แค่แบบครั้งเดียวใช้ถ่ายงานแล้วก็คือ ไม่ใช่แล้ว เพราะว่าไม่อยากให้มันเลอะอยากให้มันเลอะอันเดียวเออ ขี้งกไม่ไหวซึ่งลุควันนี้จะบอกว่าแต่งตามมันง่ายมากนะคะ เพราะเมื่อวานคือไม่ได้สอนอะไรเลยเนาะ detail ของลิปคือไม่ได้บอกอะไรเลย ก็คือเดี๋ยวจะมาบอกบอกวันนี้ เดี๋ยวจะมาบอกวันนี้นะคะว่า เออ เป็นอะไรยังไง ก็คือเมื่อวานคือไม่ได้แบบมาแต่งให้ดูเลยนะคะ เพราะว่าแบบลุคนั้นคือใช้สมาธิสูงมากกับการเรียงดาวเสาร์บนตาเรียกว่าดาวลูกไก่ที่ตาเออวันนี้ก็คือแบบ จะมาแต่งแบบว่าง่ายๆ แบบแต่งตามออกงานก็คือได้ แต่ว่าต้องเปลี่ยนสีลิปไง เออ ก็คือแบบลงรองพื้นลงแป้งเขียนคิ้วปกติแต่ว่าจะบอกว่าวันนี้เราไม่เขียนคิ้ว เออ แต่จะมาบอกเทคนิคนะคะว่าทำยังไงไปลงรองพื้นก่อน
Don't wanna boast, but I got a gal.
ต่อไปนะคะทุกคนจะมาแต่งตากันแล้วนะคะ อันนี้ใช้เป็นของ The Balm นะคะ ก็ใช้สีตรงนี้นะคะ ทุกคนนี่แตะไปเบาๆนะคะ แล้วก็ คัดเบ้านะคะ บริเวณหางตา นี่ใช้สีน้ำตาลตรงนี้นะคะ ทุกคนผสมกับอันนี้นิดนึงนะคะ คัดเบ้าขึ้นมานะคะ เจ็บตามากเลยอะคือแบบ โดนแสงเยอะมากทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเออ ก็ใช้สี เนื้อเนื้อนะคะ ลงบริเวณลงไปบริเวณหัวตานะคะ ให้แบบมีสีนิดนึงเนาะ เออ ให้มันแบบไม่ขาวมาก เห็นปะทุกคนพอลงสีขาวไปมันจะแบบ เขาเรียกว่าแบบเป็นการเปิดหัวตานะคะ ทุกคนให้มันแบบมีสี เออ ต่อไปนะคะ ทุกคนเราก็จะมาใช้แปรงแบบแบนๆแบบนี้นะคะ จิ้มลงไปที่สีดำนะคะ อันนี้เป็นของ พิชายาบิวตี้นะคะ ไปตามกันได้สีแบบ คือนี่สีดีมากจริงๆเว้ย คือแบบไม่อวยแม่เลยเลย อันนี้คือดีจริงๆ เราสีดำนะคะ ทุกคนมาทำเป็น liner นะคะ เห็นปะคือสีแบบ สีติดมากเหมือนใช้อายไลเนอร์เลย เห็นปะทุกคนการที่แบบเราใช้แบบอายแชโดว์กรีดเป็นอายไลเนอร์ใช่ไหม มันจะแบบมีความฟุ้งของแบบ liner พอมันได้เส้น liner อย่างนี้ใช่ไหมทุกคนเราก็จะมาใช้สีน้ำตาลนะคะ ในการแบบ blend ออกไปอีกเนาะ ใช้สองอันนี้นะคะผสมกัน blend ให้มันแบบใกล้อายไลเนอร์ที่สุดทุกคน เราจะมาใช้ไฮไลท์ที่มันออกเหลืองนิดนึงนะทุกคน เพราะว่าอยากให้แบบรู้สึกว่า หัวตามันแบบมีอะไร เออ สีนี้เลยทุกคน อันนี้เป็นของ The Balm เหมือนกันนะคะ
A B C D E F G.
นี่ทุกคนพอเห็นไหมลง glitter ไปทุกอย่างมันจะแบบ จากตาเข้มๆมันก็เริ่มดูเบาแล้วใช่ไหม ต่อไปก็คือปัดมาสคาร่าแล้วก็เสร็จทุกอย่าง แต่ที่สำคัญเลยก็คือ เราลองวิธีนี้แล้วมัน work มากกับคิ้วเดี๋ยวมา ต่อไปนะคะทุกคนเราจะใช้กาวขนตานะคะ แล้วก็ หวีนะคะทุกคนทาลงไปเลยที่คิ้วทุกคน ตอนนี้คือห้ามลังเล เออ ทาไปเลยทุกคน แล้วก็เอาหวีแบบหวีเบาๆ นี่ทุกคนเห็นปะแล้วเราก็จะได้คิ้วที่แบบอุยมากแบบ ตั้งสวยมาก เดี๋ยวแต่งข้างหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวมาติดขนตาปัดแก้ม จะมารีวิวด้วยว่าเออลิปเป็นยังไงเนาะดีไหมกลิ่นโอเคไหมมีกี่สีนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันค่ะ มาค่ะทุกคนตอนนี้คือแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ เห็นปะคือแบบบอกแล้วมันจะดูเบาไปเลยเนาะเราก็จะมาทาลิปสีแดงกันนะคะ ซึ่งลิปสติกนะคะทุกคนมีทั้งหมดหกเฉดสีนะคะนี่สวยมาก ซึ่งเมื่อวานเราทาเบอร์ จี ศูนย์ สาม ไปนะคะ วันนี้เราจะมาทา จี ศูนย์ หก นะคะทุกคนนี่ ซึ่งกลิ่นแบบ กลิ่นมิ้นท์อะเข้าใจปะเออกลิ่นมิ้นท์ดูดิสีดูนะ ทรีทเมนต์คือแบบเป็น gloss เป็น gloss ที่สีชัดมาก เออ เป็น gloss แบบ สีชัดอะทุกคน อันนี้เป็น จี ศูนย์ หก นะคะ ชื่อสีว่า Girl Boss นะคะนี่ สีสวยมากทุกคน คือไม่รู้สึกแบบเหนอะหนะเลยนะทุกคนว่าแบบเหนียวไหมก็คือแบบรู้สึกแบบสบายปากอะพอทาไปแล้วคือแบบริมฝีปากเราแบบมีความเย็นด้วยอะเออคือแบบดีมาก คือดีมากทุกคนราคาก็ดีมากๆนะคะ จากแบรนด์มิชี่ นางเป็น gloss ที่มาแรงมากเลยอะทุกคนดูดิ คือสีสวยมากนะคะ ดูสีทุกคนนี่ คือสีแบบสีก็จะเป็นแบบตามแท่งตามอะไรอย่างเงี้ยเลยนะคะทุกคนนี่ มีหกเฉดสีนะคะ ซึ่งมิชี่ไม่ได้มีแต่ gloss นะทุกคนอย่าเข้าใจผิดนะ เออ มีแบบ ลิป matte ด้วยนะคะ มีก็คือมีหกเฉดเหมือนกันนะคะ ก็คือลองไปเลือกซื้อกันได้นะ เดี๋ยวขอไปทำผมก่อนเนาะ แล้วก็แล้วเรามาถ่ายแบบกันค่ะทุกคน ไป คือวันนี้แบบถ่ายรูปทุกอย่างคือเร็วมาก แล้วก็ส สวยลิ้นพัน แล้วก็สวยมากทุกคนแบบเซอร์เซอร์วันนี้มีความกระมีความแบบ เฮ้ย 안녕하세요 ก็เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะว่าจะเป็นลุคอะไรแต่ว่าลุคพรุ่งนี้คือน่ารักมาก มีความแบบน่ารักน่ารัก เออ ก็คือ รอติดตามค่ะ วันนี้คือแบบ ไปก่อนล้างหน้าก่อนแล้วนะแม่ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
When nothing really matters, that's all I wanna do.
I hope that you are safe and that I will see you soon. If I could lay down beside you, I would, I would.
นะคะทุกคนเราจะมาทาลิปสติกกันนะคะเนี่ยใช้เป็นเบอร์ศูนย์สี่ใช่ไหมที่เราบอกเพราะว่ามันจะแบบ เออศูนย์สี่ข้างนอกศูนย์ห้าข้างใน เออดีกว่า
We
ส้มมาก สวยมากทุกคนสีนี้เบอร์ศูนย์สี่นะคะ ทุกคนคือสีสวยมาก คือสวยมากทุกคนสีนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาใช้สีเบอร์ จี ศูนย์ ห้า นะคะ ในการทาลงไปข้างใน
You've been gone for way too long now.
เพื่อเพิ่มแบบมิติให้กับน้องนิดนึง ก็คือเดี๋ยวขอไปปัดมาสคาร่าตีขนตานะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันค่ะทุกคน
When nothing really matters, that's all I wanna do. I hope that you are safe and
ใช่ไหม
that I will see you soon.
แปะไหมเนี่ย ก็คือว่าถ่ายรูปเสร็จแล้วนะคะทุกคนก็คือแบบ เออเป็นไงรูปสวยมากนะหวานเนาะ ก็ฝากลิปสติกด้วยนะคะทุกคนแบรนด์มิชีนะคะ มีทั้งหมด หก สีนะคะ อันนี้เป็น gloss นะคะ ส่วนลิปเนื้อ matte นะคะ ก็คือไปหาซื้อได้นะคะที่เพจมิชีตรงนี้นะคะ ก็คือแบบว่าลิปคือแบบสวยมากอวบอิ่มมากนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปมาอีกสำหรับลิปนะคะ ก็คือรอติดตามนะคะ ทุกคนเออใด ๆ ก็คือรีวิวนะคะ คือลิปนะคะทุกคนก็คือตอนนี้ก็คือจะมีโปรโมชั่นอยู่นะคะ คือฝากด้วยนะคะสำหรับลิปสติกแบรนด์มิชีนะคะ ทุกคนจะบอกว่าแบบดีมากดูดิ เบอร์หนึ่งนะคะ ใครอยากได้นะคะ เป็นเบอร์แบบ nude nude ใช่ไหมที่เราบอกไปว่าแบบทาไปโรงเรียนใช่ไหมนี่ สวยมากนะคะ ชื่อสีว่า Skin นะคะ เออ เห็นไหมชื่อสีก็บอกเลยว่าแบบธรรมชาติ ผิวๆ อืม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่อง chicdarax ด้วยนะคะ ก็ก็คือเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะพาไปไหนรีวิวอะไรนะคะ หรือไม่ก็กินอะไร หรือว่าจะไปถ่ายรูปที่ไหนนะคะ ก็คือรอติดตามนะคะ ทุกคนก็สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายอ๋อ หรือใครจะให้แบบแต่งหน้าต้อนรับตรุษจีนตรุษตรุษจีน
จีน
หรือว่าใครอยากให้แต่งหน้าต้อนรับตรุษจีน หรือว่าเอ่อวาเลนไทน์นะคะอย่างหัวใจหัวใจน่ารักไอ้เต้าหัวใจ เออก็คือคอมเมนต์ค่ะเดี๋ยวทำให้นะคะว่าอยากได้ลุคแนวไหนนะคะบ๊ายบายทุกคน อันนี้คือบ๊ายบายจริงๆนะไปจริง